ประเภทตัณหากลับ นะอย่าเป็นคนประเภทตัณหากลับแก่แล้วแก่เลยถ้าจะหาเมียก็อายุใกล้ๆเคียงกันได้คุยกันรู้เรื่อง สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับ นะครับกับพบกันยามเช้านะครับวันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย นะเก้าโมงเศษๆแล้วนะ นะครับวันนี้ผมก็ ตื่นมาแต่เช้านะฮะ ก็มีภารกิจครับ นะมีภารกิจต้องไปที่นั่นที่นี่แต่เช้าเลย นะครับนะ นะฮะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันยามเช้าหน่อยคิดถึง เอฟ ซี นะครับ นะครับยามเช้าก็มาคุยกันนะครับก็ทักทายกันนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะวันนี้ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ StreamYard ไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาก็ใช้โทรศัพท์มือถือสามเครื่องมี Facebook มี YouTube มี TikTok นะครับพี่น้องท่านใดสนใจ เรื่องเอ่อคดีดังๆนะครับนะหรือสนใจ เรื่องข่าวสารบ้านเมืองอะไรก็นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาได้เลยนะครับอ่า นะเข้ามานะฮะ นะครับท่านใดที่ สนใจเรื่อง ข่าวสารบ้านเมืองก็ ก็เข้ามาได้เลยเอาวางเลยฮะอ่า อืมนะครับเชิญเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่สนใจ นะอาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะวันนี้ นะเวลามันกระชั้นชิดอะไรก็อะไรต่ออะไรก็ ก็ดูแล้วมันจะ เสียเวลาเวลาเลยนะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะ อืม อ่าก็ก็สวัสดีกันนะครับสวัสดีกันนะครับ นะก็อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเกิดอะไรหน่อยนะ นะดูทุเรศทุลังหน่อยนะ ขยับซ้ายขยับขวานิดนึงอืม อืมนะขอขอเวลานิดนึง นะพี่น้องรอสักแป๊บนะครับ เพราะวันนี้ไม่ได้ใช้โปรแกรม StreamYard นะ มันก็เลยยุ่งยากนิดนะฮะอืม นะครับจุกรูนะครับจุกรูทักทายกันก่อนนะครับสวัสดีครับ นะนะครับเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็ไปตัดตัดผมมาใหม่นะฮะ ก็อาจจะดูหล่อไปหน่อยนะฮะอย่าอย่าอย่าอิจฉานะฮะบางคนก็อิจฉาความหล่อของผม นะครับนะนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับเนี่ยก็ลอง test test กันดูอยู่เนื่องจากไม่ได้ใช้ StreamYard พอไม่ได้ใช้ StreamYard ปุ๊บเนี่ยมันก็จะโอ้โห มันต้องใช้โทรศัพท์หลายเครื่อง เพราะเราถ่ายทอดไปหลายแพลตฟอร์มนะฮะนะครับ เอ่ออีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเปิดสายนะครับแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาต เอ่อคุยถึงเรื่องข่าวดังเมื่อวานนี้หน่อยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ดูรายการโหนกระแสนะแต่ดูย้อนหลังนะก็หนุ่มกรรชัย นะครับหนุ่มกรรชัยก็เอาผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบเก้า ก็อายุพอๆกับผมเนี่ยแต่ผมยังไม่ถึงห้าสิบเก้านี่เอง นะครับก็ใกล้แล้วใกล้แล้วฮะนะครับรุ่นพี่ผมสักปีสองปีนะฮะผมก็ใกล้หกสิบแล้ว ก็ปรากฏว่าไปชอบผู้หญิงรุ่นลูก อายุยี่สิบเจ็ดปีอายุน้อยกว่าลูกอีก นะครับ ก็จ่ายทุกเดือนจ่ายทุกวันวันละพันสองพันอยากซื้อรถก็ไปดาวน์รถให้อยากได้ทองก็ไปซื้อทองให้ อยากได้ตังก็ซื้อเครื่องสำอางก็ซื้อซื้อทุกอย่าง นะแต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็เป็นไง อืมเออไม่เอาด้วยอายุยี่สิบเจ็ดกับห้าสิบเก้า เราเนี่ยนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างเราต้องยอมรับสภาพอย่างผมเนี่ยจะหกสิบแล้วจะไปหาเมียเด็กเราจะไปคาดหวังอะไรได้ครับ นะเราจะไปคาดหวังอะไรนะครับว่าเมียเด็กก็จะมาดูแลเรานะครับอายุมันห่างกันรุ่นพ่อกับลูกอะนะเออนะฮะนะเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ก็ไปทุกช่องนะตอนหลังก็ ไปกับแฟนเอ่อไปกับเมียเด็ก <coughs> นะครับ แล้วก็ไปตลาดไปเซเว่นทำไปทำมาก็ เมียเด็กก็หลอกขับรถหนีไปกับเพื่อนตัวเองก็ต้องเป็นไปเกาะฝากระโปรงรถ จนเป็นข่าวข่าวดังในโซเชียล ทุกคนก็น่าสมเพชเวทนาอะไรต่ออะไรขนาดเขาต้องไปเกาะ เกาะกระโปรงหน้านะครับเพื่อจะให้ เมียเด็ก นะครับหันกลับมารักตัวเอง ลำพึงลำพันอะไรต่างๆไปนะครับ นะทุ่มสุดตัวให้ทุกอย่าง นะวันหนึ่งมีรายได้ สองสามพัน บาทก็ให้เมียเด็กวันละ พันหนึ่งอะไรต่างๆนะฮะนะครับ ก็ผู้หญิงเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาอยู่ไม่ได้ นะเพราะอายุมันต่างกันแล้วก็เสร็จแล้วเขาอ้างว่า เออเขาไม่คิดจะ อยากเป็นครอบครัว คดีเนี้ยก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนแก่ทั้งหลายโดยเฉพาะตัวผมเองนะซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ อย่าเป็นคนประเภทตัณหากลับ นะอย่าเป็นคนประเภทตัณหากลับแก่แล้วแก่เลยถ้าจะหาเมียก็อายุใกล้ๆเคียงกันจะได้คุยกันรู้เรื่องนะ ไม่ใช่ว่าตัวเอง หกสิบเมียยี่สิบห่างกันสี่สิบปี นะมัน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 ฝืนลิขิตอ่ะใครจะมาเอาคนแก่น้อยอ่ะ นะ ยกเว้นคนแก่นั้นเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะ นะเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกอืมนะอย่างนั้นนะโอเค นะถึงแม้จะแก่เดินไม่ไหวด็อกแดกด็อกแดก อ่านั่งเป็นหลับขยับเป็นแดกอะไรอย่างนั้นคนเขาก็เอานะเพราะว่าตำแหน่งมันใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นคนชาวบ้านทั่วๆไปก็อย่าไปหาเมียเด็กเลยก็ดูคดีนี้ว่าเป็นอุทาหรณ์ นะครับมีคำถามทางกฎหมาย ว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยไอ้เงินทองทรัพย์สินรถเลิศเนี่ยจะขอคืนได้ไหม นะครับมีคนถามนะถามเยอะเลยมาเมื่อวานเนี่ยมีผู้สื่อข่าวโทรมาถามผมคือที่สำนักงานมีคดีประเภทนี้ มีนักธุรกิจคนจีนไปเที่ยวหมอนวดแถวรัชดา ทำไปทำมาหมดไปสิบล้านกว่า แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหมอนวดด้วยหมอนวดแผนปัจจุบันนะไม่ใช่แผนโบราณนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องข่มขืนแล้วเขาสมัครใจอยู่แล้ว ก็ไปติดใจลีลาเซ็กของเธอหมดไปสิบล้านกว่า นะครับ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ก็มีผัวอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตน แล้วก็โกหกว่าจะแต่งแต่งงงแต่งงานอะไรต่างๆสุดท้ายก็ไม่แต่งงานนะ คนจีนคนนี้ก็ไปฟ้องศาล นะเพื่อเรียกเงินคืน นะแล้วก็ฟ้องฉ้อโกงแพ้หมดเลยทุกคดีครับ นะเนี่ยมาปรึกษาผมเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะก็แพ้หมดทุกคดี ศาลบอกว่าเงินไอ้พวกนี้ที่ให้ไปมันเสน่หา ให้เพราะความอยาก ความต้องการทางเพศความรักความอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นก็เรียกคืนอะไรไม่ได้เลย คดีนี้ก็เหมือนกันครับมันนะ นะมันไม่ใช่ของมั่นหรอกถึงแม้จะเรียกว่าของมั่นก็เรียกคืนไม่ได้เพราะว่าฟังจากที่ออกทีวีแล้วเนี่ย มันไม่มีคำพูดเลยว่าจะไปจดทะเบียนสมรส แต่ถ้าเกิดเป็นการมั่นเราจะให้เงินผู้หญิงนะครับ ฝากไปถึงคนแก่ทั้งหลายเนี่ย บางคนก็เรียกว่าไอ้แก่นะครับฝากไปถึงคนแก่ทั้งหลายนะครับ นะจะให้เงินผู้หญิงถ้าคิดว่าเป็นของมั่นต้องทำต้องไปจ้างทนายทำสัญญาให้ชัดเจน นะเพราะของของมั่นเนี่ยสัญญามั่นเนี่ยครับคือสัญญาว่าจะสมรส คำว่าจะสมรสตามกฎหมายหมายถึงจะจดทะเบียนสมรสไอ้นี่เขาให้ไปแล้วเขาบอกจะแต่งงานด้วยแต่งงานไม่ใช่จะจดทะเบียนสมรสนะ นะฝากบรรดาคนแก่หรือไอ้แก่ทั้งหลายเนี่ย ที่ฟังผมพูดนะครับจุกรูพวกที่อยากมีมีเมียเด็กตัณหากลับทั้งหลายฟังไว้ ถ้าคุณจะให้เงินผู้หญิงเป็นของมั่นคุณจะต้องไปจ้างทนายทำบันทึกทำสัญญามั่นว่าเอาเงินเอาทองไปแล้วส่งมอบเรียบร้อยถ่ายรูปบันทึกวิดีโอแล้วก็มีข้อความว่าจะไปจดทะเบียนสมรสกันในวันข้างหน้ามันแล้ววันหน้าเขาไม่ยอมมาอยู่กับเราไม่ยอมจดทะเบียนสมรสนะจึงจะสามารถเอาเงินคืนได้นะครับนะนะฮะเข้าใจนะครับ นะไปจ้างทนายนะฮะนะครับนะไหนๆก็มีเงินไปมีเมียเด็กแล้วก็จ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษากฎหมายนี่จำเป็นมาก นะครับใครทำธุรกิจไม่มีที่ปรึกษากฎหมายนะหรือแม้กระทั่งจะมีเมียเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำต้องมีที่ปรึกษากฎหมายแล้วเพราะว่าอะไรเดี๋ยวก็เสียเงินไปเหมือนกับนะเอ่อนะพ่อหนุ่มใหญ่รายเนี้ยที่ไปออกรายการโหนกระแสเนี่ย นะถ้ามีทนายเป็นที่ปรึกษาก็เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นก็ทำบันทึกข้อตกลงกัน นะครับแต่ถ้าไม่ทำปุ๊บเนี่ยแบบนี้มันเป็นการให้โดยเสน่หา เข้าใจไหมนะเป็นการให้โดยเสน่หาเมื่อเป็นการให้โดยเสน่หาก็ นะครับ นะก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนอะไรได้ก็ต้องยอมรับกรรมไป นะต้องรับสภาพ นะต้องยอมรับสภาพความจริงนะฮะ นะครับยอมรับสภาพความจริงว่าเอ่อนะคนแก่กับเด็กมันไม่สามารถจะเป็นผัวเป็นเมียกันได้ไม่ว่าคุณจะเปย์แค่ไหน ดูแลดีแค่ไหนผัวครับผัวขา นะลีลาเซ็กเด็ดแค่ไหนมันก็เท่านั้นนะครับ นะอยู่กับความจริงจริงดีกว่าไหมครับจุกรู เนี่ยรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยมันเป็นรายการที่แบบ ให้คติสอนใจทุกวันอ่ะใครเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ก็ จะไม่ค่อยโดนหลอกอ่ะจะเสียค่าโง่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาข่มเหงรังแกไม่ได้เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับสั่งซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์ครับตัวละไม่กี่ร้อยบาท นะเสื้อทนายคลายทุกข์เนี่ยใส่แล้วเนี่ยคนไม่กล้าหลอกอะ เพราะว่านะ นะบารมีผมก็พอสมควรนะฮะไม่มีใครกล้าต้มกล้าหลอกกันแกล้งนะใส่แล้วหล่อครับ ใส่แล้วสวยเลยอ่ะบารมีครับเลยนะซื้อได้เลยนะฮะ สำหรับคนที่รักทนายเดชาก็ซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์ไป นะครับเนี่ยติดต่อกันที่เบอร์ไลน์หน้าหน้า Facebook นะครับที่หน้า Facebook เนี่ยมันจะมีเบอร์อยู่นะติดต่อยังไงนะซื้อเสื้อนะ มีทั้งเสื้อคอกลม นะครับแล้วก็เสื้อโปโลแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตใส่แล้วหล่อเท่นะครับ สำหรับคนที่รักทนายคลายทุกข์เป็นการสนับสนุนรายการ นะครับนะนะฮะอันนี้ก็แล้วก็มีการหลักสูตรอบรมสัมมนาตอนนี้มีสามหลักสูตรหนึ่งหลักสูตรการทวงหนี้ใครทวงหนี้ไม่ได้ก็มาเรียนกันเรียนทางโปรแกรม Zoom เรียนทางออนไลน์นะอันที่สองก็หลักสูตรสำหรับลูกหนี้ ที่เป็นหนี้เป็นสินและโดนทวงหนี้ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงก็มาเรียน หลักสูตรที่สาม หลักสูตรกฎหมายหมิ่นประมาทพรบคอมสำหรับเกียนคีย์บอร์ดสำหรับคนที่ทำธุรกิจใครก็สนใจอยากจะรู้กฎหมายเพราะตอนนี้อะไรๆมันก็อยู่บนมือถือหมด คุณมาเรียนกฎหมายคุณจะได้ไม่ต้องโดนฟ้องหมิ่นประมาท นะถ้าทำธุรกิจออนไลน์ยังไงอะไรต่างมาเรียนเรียนมามาเรียนครับหลักสูตร กฎหมายหมิ่นประมาทและพรบคอมติดต่อได้สำนักงานนะฮะ นะเบอร์โทรอยู่ที่หน้า Facebook ครับทนายคลายทุกข์นะ มีเบอร์ไลน์เบอร์อะไรต่างๆนะครับก็มาเรียนครับ นะ หลักสูตรทวงหนี้เรียนทั้งวันหกชั่วโมงหลักสูตรลูกหนี้หลักสูตรกฎหมายหมิ่นประมาทพรบคอมเรียนแค่สามชั่วโมงแป๊บเดียวครับ มีประกาศนียบัตรแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะโพสต์จะแชร์จะแสดงความคิดเห็นจะขายสินค้าจะอะไรยังไงนะ เราจะอธิบายแบบละเอียดสามชั่วโมงจบ นะครับพี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับว่านะทนายคลายทุกข์มีให้บริการอะไรบ้างใครจะปรึกษาข้อกฎหมายกฎหมายก็ระหว่างออกอากาศเดี๋ยวเราจะบอกนะครับให้โทรตอนนี้อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวโทรเข้ามานะครับเป็นรายการที่กระจายเสียงกระจายภาพไปทั่วประเทศ นะแล้วก็มีหลายช่อง นะมีหลายช่องนะครับที่นำคลิปของเราไปออกอากาศต่อ นะครับเอาไปนำเสนอให้พี่น้องประชาชนเพราะรายการเราเป็นรายการที่ให้ความรู้ <coughs> กับพี่น้องประชาชน นะครับทางด้านกฎหมายแล้วก็ด้านการเมืองนะฮะนะครับสถานการณ์การเมืองเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของคุณธรรมนัสนะฮะ ก็ชี้แจงนะครับที่ลงพื้นที่เนี่ยเป็นการช่วยเหลือประชาชน นะครับไม่ได้เป็นการเขาเรียกอะไรสร้างภาพไม่ได้เป็นการอะไรเนี่ย ไปหาเสียง นะพี่น้องเชื่อไหมล่ะธรรมนัสเนี่ย นะผู้กองธรรมนัสเลขาธิการพลังประชารัฐนะครับตกลงว่าลงไปสร้างภาพหรือลงไปหาเสียงพี่น้องก็ดูเอง นะครับนะลงไปแช่น้ำถึงอกแล้วก็มีลูกน้องถ่ายรูป นะแล้วมีการโพสต์ว่ากำชับกับลูกน้องว่าอย่าบอกนะครับว่า ว่าผมเป็นเป็นใครนะผมบอกไปเพียงว่าผมเป็นจิตอาสาแต่ปรากฏดันไปบอกแต่อีกคลิปหนึ่งขัดกัน ดันไปบอกกับชาวบ้านรู้จักผมไหมผมผู้กองธรรมนัสเคยเห็นในทีวีใช่ไหมก็มีการแจกเงินแจกทองอะไรต่างๆพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้เคยทำไหม นะนะทำแบบเนี้ยก่อนหน้านี้เคยทำไหม ทำไมต้องมาทำช่วงนี้พี่น้องก็ไปคิดเอาเอง นะมองได้สองมุมหนึ่งก็คืออ่าไปช่วยเหลืออ่าอ่าคนที่ถูกน้ำท่วมก็เป็นเรื่องดีครับแจกเงินแจกของก็ไม่ผิดอะไร นะครับไม่ผิดอะไรนะครับนะถ้าถ้าเงินหรือของเหล่านั้นเป็นเงินของเราเองนะไม่ใช่เงินภาษีแต่ถ้าเงินภาษีก็ต้องดูว่า เฮ้ยเอาเงินภาษีไปซื้อของไปแจก นะในนามตัวเองได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ไปดูกันตรวจสอบกันนะ นะก็มองกลางๆนะครับว่าผู้กองธรรมนัสหรือผู้กองแป้ง ฉายาแป้งมันนะครับนะ ว่าการลงพื้นที่ดังกล่าวไปช่วยเหลือประชาชนหรือไม่ ก็ฟังๆแล้วก็น่าจะช่วยเหลือนะ นะสร้างภาพไหม สร้างภาพไหมครับไม่รู้อ่ะพี่น้องคิดเอา นะครับนะเป็นการหาเสียงไหมเอาพี่น้องคิดดูอ่ะก่อนหน้านี้เคยลงไหมล่ะ นะช่วงนี้ทำไมลงถี่ยังไปที่นั่นไปที่นี่เพราะอะไร เตรียมลงหาเสียงใช่หรือไม่ การแจกเงินแจกของถือเป็นการซื้อเสียงหรือไม่ก็พี่น้องประชาชนก็ตัดสินใจกันเอาเอง นะครับนะก็ตัดสินใจกันเองแล้วก็ ก็คิดกันเอาเองนะครับว่ามันมันเป็นอะไรอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องทางด้านการเมืองที่เราอยากจะนำเสนอซะก่อน นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องราคาน้ำมัน ดีเซลนะฮะรัฐบาลจะทำยังไงครับ ในเมื่อราคาน้ำมันดีเซลมันแพงรถดีเซลรถกระบะใช้ขนสินค้าทางการเกษตร ใช้ในการขนส่ง ถ้าราคามันสูงสามสิบบาทสี่สิบบาทนะต้นทุนมันก็สูง นะครับต้นทุนมันก็สูง ดังนั้นการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน นะครับรัฐบาลก็ต้องไปพิจารณาดูว่าเอ๊ะดีเซลเนี่ยมันควรจะต้องควบคุมราคาหรือไม่ หรือจะปล่อยไปแบบนี้ ก็มีรัฐมนตรีบางคนก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็บอกว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีอดีตรัฐมนตรีพลังงาน นะตึงราคาดีเซลหมดเงินเป็นแสนล้านเงินจากภาษีใช่หรือไม่ เออเขาก็ถามมายังผู้สื่อข่าวถามมายังรัฐมนตรีคนเก่า นะครับเพราะฉะนั้น นะก็เนี่ยเรื่องราคาน้ำมันดีเซลมันสูงมากเพราะมีการเก็บเงินเข้ากับกองทุนน้ำมันใช่หรือไม่นะพรรคก้าวไกลก็เสนอว่าก็เอาเงินกองทุนน้ำมันเนี่ยมาช่วย เหลือประชาชนในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำได้หรือไม่ไม่ใช่เรื่องยากนะรัฐบาลก็บอกว่านะถ้าเอาเงินไปช่วยมันก็เงินภาษี นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะมีวิธีการบริหารจัดการเรื่องน้ำมันอย่างไรนะครับอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับเรื่อง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ